สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะแนะนำท่านผู้ชมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆนะครับสามารถทำในบ้านในเรือน ในไร่ในสวนเราได้เลยนะครับ สามารถนำเข่งนำตะกร้านะครับที่เรามีอยู่นะครับมาทำปุ๋ยหมักได้ สำหรับวัตถุดิบนะครับมันก็มีหลากหลายนะครับ ก็ขอให้เน้นที่วัตถุดิบที่เรามีในท้องถิ่นของเราในบ้านของเรา อันที่ง่ายสุดก็คือใบไม้แห้งเนาะใบไม้แห้ง มันก็จะบ้านใครที่มีต้นไม้เยอะมันก็จะร่วงหล่นทุกวัน ใครที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองก็ อาจจะใช้ผักตบชวานะผักตบชวา ซึ่งมันก็โดยทั่วไปก็เป็นวัชพืชอยู่แล้วนะครับ ไปเก็บมาแล้วก็เอามาสับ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 นะครับใครจะเอามาหมักแบบสดเลยก็ได้หรือจะเอาไปผึ่งแดดตากแดดสักวันหนึ่ง ให้ฟองมันแฟบให้ต้นมันยวบมันยุบลงไปบ้างก็ได้ นะครับ ใครมีฟางใครมีหญ้า หญ้า วัชพืชนี่บางตัวนี่ ถ้าเรามาหมักสดๆเนี่ยมันไม่ตายนะท่านผู้ชมมันก็จะเป็น พวกวัชพืชที่มีปล้องเนาะมีปล้อง พวกผักปลาผักอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เราต้องไปตากให้มันสลบให้มันตายซะก่อน นะแล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมัก หรือ บางท่านมีต้นกล้วยเยอะเนาะเวลาเราตัดกล้วยตัดปลีตัดกล้วยอะไรแล้วเหลือต้นกล้วยเก่าวันนี้ก็เอามาตัด เอามาหั่นเอามาสับ นะเอามาสับสับสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับของผมก็ จะใช้วัตถุดิบ จากต้นกล้วยนะต้นกล้วยเพราะว่า ไปตัดกล้วยมาแล้วแล้วก็ต้นกล้วยมัน เราต้องตัดทิ้งอยู่แล้วก็เลยเอามาสับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับท่านผู้ชม วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับท่านผู้ชมครับ ในเข่งในตะกร้าของเรามีอยู่อย่างเงี้ย เราก็ใส่วัตถุดิบแบ่งออกเป็นสัก3ส่วนเนาะใส่วัตถุดิบแบ่ง3ส่วนก็ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องคำนึงถึงว่า อัตราเท่าไหร่เรากะเอาว่าในเข่งหรือในตะกร้าของเราเนี่ย เราจะแบ่งเป็น3ส่วน นะแบ่งเป็น3ส่วน ใส่ไปอย่างนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมมีใบไม้แห้งในบ้านก็ใส่ไปด้วยนะครับใส่ไปด้วยก็ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชม ต่อท้ายด้วยเราปิดด้วย ขี้วัวเนาะขี้วัวหรือ มูลสัตว์อื่นๆนะบางคนก็ถามขี้ควายได้ไหม ขี้ไก่ขี้เป็ดได้ไหมได้หมดครับมูลสัตว์อื่นๆมูลสัตว์อะไรก็ได้แต่ที่ผมใช้ขี้วัวเพราะว่า มันมีในพื้นที่เนาะมันหาง่ายนะครับ อันนี้ก็เสร็จชั้นที่1หลังจากเสร็จชั้นที่1เสร็จ เราก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ทั่วนะรดน้ำให้ทั่วให้เปียก แล้วรดน้ำให้ทั่วให้เปียก แล้วค่อยทำชั้นที่2นะครับชั้นที่2หลังจากที่เรารดน้ำทั่วเปียกดีแล้วก็ทำชั้นที่2นะครับท่านผู้ชมทำอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็น ผมเอาต้นกล้วยนะมา สับนะ เป็นชิ้นเล็กๆการสับแบบนี้มันก็ จะทำให้มันย่อยสลายง่ายเนาะมันย่อยสลายง่าย นะครับย่อยสลายง่ายเนาะใครมีเครื่องปั่นเครื่องบดเครื่องปั่น อันนี้ก็ยิ่งดีนะท่านผู้ชมมันก็จะละเอียดนะเครื่องปั่น ต้นกล้วยเครื่องปั่นเครื่องสับ นะเครื่องปั่นเครื่องสับหญ้าต้นกล้วยแล้วเนี่ย ก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดีในการทำปุ๋ยในแต่ละชั้นนะครับ จากชั้นที่1ไปหาชั้นที่2แต่ละชั้นหลังที่เราทำเสร็จก็ควรรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มทุกชั้นนะครับทุกชั้น นะครับ รดน้ำให้ชุ่มทุกชั้น อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม นะชั้นที่3ชั้นสุดท้าย เราก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็ เติมด้วยขี้วัว เติมด้วยมูลสัตว์เนาะมูลสัตว์ ใส่โปะหน้าอย่างนี้ครับ โปะหน้าอย่างนี้เสร็จเราก็รดน้ำตามนะรดน้ำตามหลังจากเราทำชั้นที่3เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมก็รดน้ำเหมือนเดิม นะรดน้ำเหมือนชั้นที่1เหมือนชั้นที่2นะครับ รดน้ำเหมือนเดิมให้ชุ่มฉ่ำนะครับให้ชุ่มฉ่ำ ในการรดน้ำท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่เราทำปุ๋ยนี้เสร็จ ก็เอาไปหาตั้งในพื้นที่ร่มหรือพื้นที่ร่มรำไร ก็ถ้าตั้งที่แดดก็ตั้งได้ครับแต่ว่าถ้าตั้ง ในพื้นที่ร่มเนี่ยมันจะทำให้ปุ๋ยของเราหรือ กองปุ๋ยของเราเนี่ยที่เราหมักไว้เนี่ย มันก็จะรักษาความชื้นไว้ได้นาน นะถ้าเราไปตั้งที่แดดก็แดด โดนแดดทั้งวันนะครับกองปุ๋ยบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันก็จะแห้งไว เนาะแห้งไวทีนี้การรดน้ำ มีท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามรดน้ำบ่อยไหม การทำปุ๋ยปกติแล้วเนี่ยครับหลังจากเราทำเสร็จวันนี้เนี่ยเราก็ควรจะรดน้ำทุกวันนะรดน้ำทุกวันถ้า ไม่มีเวลาจริงๆก็ควรจะเป็น2วันครั้งหรือ3วันครั้ง ไม่เกิน3วันครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเรา ทิ้งช่วงระยะเวลาการดูแลเรื่องการรดน้ำกองปุ๋ยของเราก็จะย่อยสลายช้านะท่านผู้ชมครับเพราะว่าปุ๋ยเนี่ย ทุกปุ๋ยจะต้องอาศัยความชื้นหรือน้ำ แล้วก็ตัวที่2น้ำก็ไปช่วยจุลินทรีย์ก็คือจุลินทรีย์ที่มันอยู่ ในขี้วัว ในมูลสัตว์ต่างๆในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไปช่วยย่อยสลาย กองปุ๋ยที่เราหมักไว้นะครับนะหลังจากที่เราลดดูแลน้ำทุกวันแล้ว นะครับทุกๆ10วันนะครับเราก็หาไม้ มาแทงเป็นรูอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แทงเป็นรูแบบนี้ นะทุกๆ10วัน นะสมมุติเราทำปุ๋ยวันที่10วันที่1วันที่10วันที่20แล้วก็วันที่30นะครับก็เจาะรูแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็มากรอกน้ำลงไป กรอกน้ำอย่างนี้ให้น้ำผ่านชั้นที่1ไปหาชั้นที่2ไปหาชั้นที่3นะครับกรอกแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะ กรอกแบบนี้ นะครับ ให้มันผ่านไปหาชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เพราะว่าเวลาเราลดด้านบนเนี่ยด้านล่างมันก็ไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยถึง นะเราก็มาเติมนี่ทุกๆ10 วันก็เติมน้ำลงไปแบบนี้ก็ท่านผู้ชม หลังจากเติมน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ปิดรูเพื่อว่า เมื่อจุลินทรีย์เขาทำงานเขาจะปลดปล่อยพลังงานออกมา ก็จะเป็นแก๊สความร้อน ก็ให้ความร้อนมันอบอยู่ในกองปุ๋ยหรือ ภาชนะที่เราหมักปุ๋ย ไม่ให้ความร้อนมันระเหยขึ้นไปข้างบนนะก็ปิดอย่างนี้ เมื่อถึงวันที่ ครบ20 วันเราก็มาเจาะรูอีกเจาะรูก็เติมน้ำอีก นะถึง30 วันเราก็มาเจาะรูเติมน้ำอีก การหมักปุ๋ยภายใน2 เดือนเนี่ยเราก็จะทำอยู่6 ครั้งนะครับทำอยู่6 ครั้งถ้าใกล้ๆ2 เดือนให้เห็นว่าปุ๋ยเราเริ่มที่จะย่อยสลายดี เราก็ไม่ต้องรดน้ำทีรดพอพรมๆนะรดพอพรมๆให้พอปุ๋ยมีความชื้นนะครับเพราะว่า หลังจากที่มันผ่านไป2 เดือนหรือ2 เดือนกว่านิดๆเราจะนำปุ๋ยมาใช้เนี่ยกองปุ๋ยของเราก็จะไม่ชื้นแฉะมากเกินไปนะครับจะไม่ชื้นแฉะมากเกินไปเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับปุ๋ยหมักแบบสูตรง่ายๆที่ผมทำ ไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยว่า หลังจากที่มันหมักไป2 เดือนแล้วเนี่ย หน้าตามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะไปอธิบายตรงนั้นอีกทีครับไปชมกันครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมปุ๋ยที่ผมว่า หลังจากที่เราหมักผ่านไป2 เดือน นะเมื่อตอนแรกก็ใส่เต็มนะครับมันก็จะยุบตัวยุบตัวลงยุบตัวลงนะครับยุบตัวลง เมื่อใกล้ๆ2 เดือนเมื่อเราเห็นว่าปุ๋ยของเรา มันเริ่มย่อยสลายดีแล้วนะครับ การรดน้ำก็ ไม่ต้องรดเยอะนะครับเอาแค่พรมๆเพื่อพอให้ปุ๋ยเราพอมีความชื้น นะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้จริงๆเนี่ย ปุ๋ยของเราจะเซ็ตตัวพอดีบางทีไม่ต้องตากไม่ต้องแดดผึ่งเลยท่านผู้ชมมันจะพอดีกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ย มันย่อยสลายไม่ว่าท่านจะเอาอะไรมาหมัก หลังจากที่มันย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็นใบมุงใบไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ใบ หยวกกล้วยอะไรต่างๆตกผักตบชวา อะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมมาหมักแล้วหลังจาก2 เดือนไปแล้วเนี่ยมันก็จะย่อยสลายแบบนี้ครับ นะย่อยสลายแบบนี้เป็นผงละเอียดแบบนี้แทบไม่ต้องเอาไปตากแล้วท่านผู้ชม นะครับไม่ต้องเอาไปตากแล้วมันเป็นผงแล้วครับเนี่ยมันเป็นผง มันย่อยสลายความชื้นมันพอดีแล้วเราไม่ต้องเอาไปตากไปพึ่ง แบบนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย นะครับถ้าเราวางแผนแล้วก็คำนวณเรื่องของการรดน้ำนะ ใกล้ๆที่มันจะย่อยสลายดีเราก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะแล้ว รดพอน้อยๆเนาะรดพอพรมๆการรดน้ำพอชื้นๆพอชุ่มๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพปุ๋ย ไม่ให้ปุ๋ยเราแห้งเกิน นะแห้งจะเป็นผงนะแห้งจนกระด้างอย่างเงี้ยนะคุณภาพปุ๋ยมันก็จะลดลงนะครับอันนี้มันก็จะพอดีแล้วท่านผู้ชมครับเนี่ยสำหรับคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆท่านจะเอาทำในตะเข่งในตะกร้าในเข่ง ในกระสอบหรือภาชนะอื่นๆได้หมดครับท่านผู้ชม หลักสำคัญเลยครับข้อสำคัญเลยในเรื่องของการทำปุ๋ยหนึ่งก็ควรหาวัตถุดิบที่ มันหาง่ายแล้วก็มีใน ท้องถิ่นของเราอันที่สอง ในเรื่องของการดูแลเรื่องของน้ำ นะครับอันนี้คือหลักเลยครับถ้า วัตถุดิบเรามีเยอะแยะแต่เมื่อเวลาเราทำไปแล้ว เราไม่ค่อยได้ดูแลใส่ใจเรื่องน้ำลดมั่งไม่ลดมั่ง แล้วก็จะคอมเมนต์มาถามผมว่ามันทำไม3 เดือนทำไมไม่ย่อย4 เดือนทำไมมันยังไม่ย่อยก็เพราะว่า กองปุ๋ยของเราขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ประมาณนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ